แน่นอนนะคะยิ่งเข้าใกล้โค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งมากเท่าไหร่บรรยากาศของการหาเสียงก็ยิ่งคึกคักมากขึ้นเรื่อยๆช่วงนี้เริ่มเห็นการจัดสูตรกันมาแล้วนะคะการจัดตั้งรัฐบาลปีหกเก้ากูรูก็วิเคราะห์กันว่าแนวโน้มที่น่าจะสูงเลยสำหรับการเป็นแกนนำรัฐบาลก็ยังคงเป็นตัวเต็งอย่างภูมิใจไทยโดยมีเพื่อไทยเป็นตัวแปรที่สำคัญนะคะในขณะที่พรรคประชาชนค่ะก็ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะโจทย์หินพอสมควรเลยถ้าหากจะชนะการเลือกตั้งรอบนี้ก็คงต้องแลนสไลด์ไม่งั้นอาจจะแพ้เรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลกันอีกรอบไหมก็ยังกลายเป็นคำถามสำคัญอยู่เลยนะคะแต่ก็ยังไม่มีอะไรแน่นอนค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าดูผลโพลตอนนี้ก็ยังต้องย้ำว่ายังไม่นิ่งโค้งสุดท้ายการหาเสียงเลือกตั้งก็ยังได้ยินกระแสข่าวทั้งข้อมูลที่บิดเบือนดิสเครดิตพรรคตรงข้ามนะคะรวมไปถึงเรื่องของการซื้อเสียงด้วยตอนนี้พุ่งไปอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทแล้วนะคะมีกระแสข่าวว่าอย่างนั้นค่ะซึ่งตรงนี้นะคะก็ยังไม่มีเจ้าภาพหลักในการเข้ามาแก้ปัญหาสำหรับเรื่องของการแก้ปัญหาข้อมูลบิดเบือนที่ใช้ดิสเครดิตบรรดาพรรคการเมืองต่างๆค่ะข่าวแรกเรามาลงรายละเอียดเรื่องนี้กันสักหน่อยนะคะหลังจากที่หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ค่ะซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะไปปราศัยเมื่อวานนี้ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองตำบลมหาชัยจังหวัดสมุทรสาครก็มีการระบุว่าการลงไปหาเสียงนั้นไม่ได้เพื่อให้ตัวเองรอดแต่มาพร้อมกับโจทย์ใหญ่คือไม่ได้แค่ฟื้นพรรคอย่างเดียวนะคะแต่ต้องให้ความหวังกับประชาชนเป็นที่พึ่งกับประชาชนได้ด้วยโดยมองว่าปัญหาที่มีความย่ำแย่ในทางการเมืองเริ่มมาจากการทุจริตปัญหาทุนเทาและเชื่อว่าเหตุการณ์อุบัติภัยที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในช่วงเวลานี้นะคะโยงอยู่กับปัญหาทุจริตคอร์รัปชันค่ะ เช้าวันนี้นายอภิสิทธิ์ก็ลงพื้นที่ไปเป็นผู้ช่วยหาเสียงด้วยนะคะของสสกรุงเทพมหานครในพื้นที่พระโขนงและบางนาต่อเนื่องเลยค่ะนักข่าวก็เลยไปถามคุณอภิสิทธิ์ว่ารู้ไหมโค้งสุดท้ายเนี่ยอาจจะแพ้กระสุนบ้านใหญ่ก็ได้นะเพราะว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ก็เริ่มจะพบพิรุธในการซื้อเสียงมากขึ้นเรื่อยๆนายอภิสิทธิ์ก็ยอมรับนะคะว่ามีคนแจ้งเข้ามาเป็นระยะเหมือนกันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะที่จะหาพยานหลักฐานได้จึงอยากจะให้กกต.ทำงานเชิงรุกเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมากกต.ก็ไปจับทุจริตหลังการเลือกตั้งจึงอยากจะให้กกต.นั้นดำเนินการให้ได้ก่อนการเลือกตั้งและเข้มงวดในช่วงของประชาชนไปกากบาทในคูหาด้วยนะคะ อีกคนหนึ่งร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ประธานที่ปรึกษาพรรคกล้าธรรมนะคะเช้านี้ถึงกับร้องฮะเลยค่ะเมื่อผู้สื่อข่าวไปถามว่าตอนนี้ตัวเลขของการซื้อเสียง เจ็ดพันห้าร้อย บาทแล้วนะต่อหัวก่อนที่จะพูดว่ามีด้วยเหรอเนี่ยมีคนไม่ปกติทำอย่างนี้ด้วยหรือเปล่านะคะก็เป็นคำถามของคุณธรรมนัสนี่แหละค่ะก็บอกว่าความคิดส่วนตัวเนี่ยถ้าหากจะใครจะทำเรื่องนี้บ้านเมืองน่าจะแย่พอสมควรถ้าใช้เงินทุ่มกันขนาดนี้คงไม่ไหวนะคะเชื่อว่านักการเมืองคงไม่มีใครกล้าทำและมองว่า น่าจะเป็นนักเลงคีย์บอร์ดที่โจมตีกันในทางการเมืองมากกว่า โดยคุณธรรมนัสเนี่ยย้ำเลยว่าเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะว่าการใช้เงินในการเลือกตั้งครั้งหนึ่งถ้าซื้อเสียงกัน เจ็ดพันห้าร้อย บาท ครั้งหนึ่งคงใช้เงินไม่ต่ำกว่า สามหมื่น ล้านบาทเลยค่ะ
ก็มีบรรดาพรรคการเมือง
ต่อคนเจ็ดพันห้าต่อคน
ฮะ มีด้วยเหรอ มีคน มีคนไม่ปกติอย่างนี้ด้วย ไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> ไม่ไอความคิดส่วนตัวผมนะ ไม่เกี่ยวพรรคอื่นนะ ถ้าใครทำอย่างนี้ก็โอ้โห บ้านเมือง วินาศแน่ไม่ไหวอย่างนี้ ถ้าใช้เงินทุกประเด็นแต่ผมเชื่อว่านักการเมืองคงไม่มีใครทำอย่างนี้หรอก
ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไหมครับ
ผมผมว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักนัก นักเลงคีย์บอร์ดอะที่โจมตีมีที่ไหนครับ ไปเล่นหัวละเจ็ดพันห้า เจ็ดพันห้าต่อหัว นะ มันถ้ามันมันจะชนะก็ถ้าทำอย่างนี้น่ะมันไม่ต่ำกว่าสองสามหมื่นน่ะคูณเข้าไปเลยมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ
นั่นแหละค่ะก็ร้องหากันตั้งแต่เช้าเลยนะคะนอกจากกระแสการตั้งคำถามการซื้อเสียงและอย่างที่บอกไปเวลานี้การดิสเครดิตรูปแบบต่างๆก็เกิดขึ้นเยอะเลยค่ะอย่างกรณีของคุณอนุทินก็ถูกโยงว่าไปเกี่ยวพันกับบริษัทรับเหมาอิตาเลียนไทยว่ามีการเผยแพร่ข้อมูลลักษณะนี้หวังจะให้สังคมเข้าใจผิดนะคะนายอนุทินก็ยืนยันว่าแม่ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับตระกูลกรรณสูตรบริษัทอิตาเลียนไทยตามที่ถูกกล่าวหาและได้เขียนชี้แจงไปด้วยนะคะโดยคุณอนุทินบอกว่าแม่เนี่ยแซ่เบ๊ แซ่เดียวกับนายวราวุฒิศิลปอาชาซึ่งเป็นคนกวางตุ้งเกิดที่ตรอกสุริโยไทยแถววัดดอนยานาวาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยค่ะแล้วก็เปรียบเทียบเชิงตำหนิคนที่ปล่อยข่าวด้วยนะคะว่าสมัยเด็กๆเนี่ยเคยอ่านการ์ตูนขายหัวเราะกันไหมมันเขียนเรื่องตลกแต่ว่าไม่ใช่เรื่องจริงค่ะแต่กรณีนี้ไม่ใช่เรื่องตลกนะคะและไม่คิดว่าคนระดับนี้เป็นคนที่มีการศึกษาจะเล่นเกมสกระปรกได้พร้อมกับย้ำว่าไม่เอาความไม่ได้กังวลใจอะไรเพราะถ้าหากกลัวเรื่องแบบนี้ก็ไม่ต้องทำการเมืองกันแล้วล่ะค่ะ ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้นะคะสะท้อนอย่างหนึ่งว่าในเวลานี้มีการดิสเครดิตกันพอสมควรนะคะเพื่อที่จะทำลายฝั่งตรงข้ามนะคะทำลายคะแนนนิยมแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการปราศัยการหาเสียงเวลานี้ก็ไปผูกโยงอยู่กับการปราบทุจริตทุนเทาซึ่งเป็นไฮไลท์ของหลายๆพรรคการเมืองเลยนะคะทำให้เวลานี้ทั้งการซื้อเสียงที่หนักมากขึ้นเรื่อยๆโค้งสุดท้ายของการดิสเครดิตก็ไปกลบหลายๆนโยบายที่ค่อนข้างสำคัญอย่างช่วงเวลานี้หลายคนรู้สึกได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนกรุงเทพมหานคร พี เอ็ม สองจุดห้า หนักจริงๆค่ะคุณผู้ชมแต่นโยบายด้านสิ่งแวดล้อมรวมถึง พี เอ็ม สองจุดห้า เองเนี่ยอาจจะเบาบางลงไปนะคะถ้าเทียบกับนโยบายเรื่องของการปราบทุจริตหรือว่าทุนเทานั่นเองวันนี้เราเลยรวบรวมข้อเสนอของภาคประชาชนมาให้คุณผู้ชมได้ลองฟังกันสักหน่อยนะคะสำหรับข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับมิติสิ่งแวดล้อมที่ประชาชนอยากจะเห็นพรรคการเมืองเดินหน้าค่ะเวที Policy Forum ความเป็นธรรมสิ่งแวดล้อมนะคะได้พบข้อสรุปที่ค่อนข้างน่าตกใจเลยล่ะค่ะว่า รากฐานของปัญหาสิ่งแวดล้อมไทยก็เกิดมาจากความสัมพันธ์ที่บิดเบี้ยวระหว่างรัฐและทุนที่ทำให้ความยุติธรรมกลายเป็นเรื่องที่ประชาชนนั้นเข้าไม่ถึงนะคะ ยกตัวอย่างเช่นค่ะกฎหมายที่เอื้อในทุนก็มีการตั้งข้อสังเกตในวงนะคะว่ากฎหมายและนโยบายหลายฉบับถูกเขียนขึ้นมาเพื่อเอื้อประโยชน์ต่อกลุ่มทุนที่ผูกขาดด้วยอย่างเช่นการอนุญาตให้นำเข้าขยะการขยายโรงงานอุตสาหกรรมโดยไม่ทำ อี ไอ เอ อย่างเข้มงวดหรือแม้แต่การผลักดันโครงการขนาดใหญ่ที่ผ่านมาอย่างเช่น Land Bridge นะคะโดยไม่คำนึงถึงระบบนิเวศนั่นเองและหลายครั้งพอเป็นแบบนี้มันก็มีปัญหามีผลกระทบกับชุมชนด้วยและประเด็นหนึ่งที่น่ากังวลมากที่สุดคือความขัดแย้งทางผลประโยชน์ในโครงสร้างของคณะกรรมการที่กำกับดูแลสิ่งแวดล้อมเองก็มักจะมีตัวแทนจากอุตสาหกรรมหรือว่ากลุ่มทุนที่เข้าไปนั่งกำหนดกติกาทำให้กฎหมายที่ออกมานะคะอย่างเช่นพรบอากาศสะอาดหรือพรบโลกร้อนกลายเป็นการฟอกเขียวให้กับผู้ก่อมลพิษซึ่งก็ล้วนเป็นข้อกังวลที่เกิดขึ้นและเป็นเรื่องใหญ่มากๆนะคะที่ต้องอาศัยการแก้ปัญหาด้วยค่ะและอย่างที่เราได้เกริ่นไปนะคะคุณผู้ชมสถานการณ์ของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในเวลานี้หนักจริงๆสูงเกินค่ามาตรฐานด้วยหลังจากสภาพอากาศปิดค่ะกรมอุตุนิยมวิทยาก็มีการคาดการเตือนกันด้วย ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ มกราคมนี้ฝุ่นจะสะสมสูงทั่วประเทศเลยนะคะส่วนภาคประชาชนเองก็ออกมาพยายามจี้ไปที่รัฐบาลใหม่หลังจากการเลือกตั้ง แปด กุมภาพันธ์นี้นะคะให้เร่งผลักดันเรื่องของพรบอากาศสะอาดที่เป็นวาระให้เป็นวาระเร่งด่วนชูนวัตกรรมทางกฎหมายเศรษฐศาสตร์เพื่อแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างโดยหวังว่าการเลือกตั้งในรอบนี้จะกลายเป็นจุดเปลี่ยนและทำให้ประชาชนสามารถกำหนดลมหายใจอากาศดีให้กับตัวเองได้นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะไปดูสถานการณ์ฝุ่นกันก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมพบฝุ่นที่กระจุกตัวสูงอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคอีสานและภาคตะวันออกเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะหลายจังหวัดเกินค่ามาตรฐานอยู่ในระดับสีส้มกระทบต่อสุขภาพของประชาชนและกรมอุตุนิยมวิทยาก็เตือนแล้ว ยี่สิบ จนถึง ยี่สิบสี่ มกราคมนี้ฝุ่นสะสมสูงทั่วประเทศนะคะ กรุงเทพมหานครค่ะวันนี้ฝุ่นเกินค่ามาตรฐานหลายเขตนะคะห้าอันดับที่ฝุ่นสูงสุดนี่เลยค่ะตามภาพนะคะเขตปทุมวัน หกสิบสองจุดหนึ่ง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรจตุจักร ห้าสิบสี่จุดสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะคลองสามวา สี่สิบแปดจุดเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะเขตบางรัก สี่สิบแปดจุดสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรและเขตลาดกระบังอยู่ที่ สี่สิบหกจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ เรื่องนี้รองศาสตราจารย์คนึงนิตศรีบัวเอี่ยม สมาคมเครือข่ายอากาศสะอาดเพื่อสุขภาพนะคะที่ติดตามประเด็นเรื่องของฝุ่นมาอย่างต่อเนื่องก็พูดในเวที Policy Forum ความเป็นธรรมสิ่งแวดล้อมว่าทุกปีประเทศไทยเผชิญกับ พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐานต่อเนื่องนะคะภายใต้ปัญหาเชิงโครงสร้างก็คือกฎหมายที่ล้าสมัยและระบบราชการที่เป็นแบบไซโลเป็นแท่งๆต่างคนก็ต่างทำหัวใจสำคัญของร่างพรบอากาศสะอาดฉบับประชาชนที่ค้างอยู่ในรัฐสภาถูกออกแบบมาค่ะเพื่อปฏิรูปเชิงระบบและยืนยันในสิทธิอากาศสะอาดว่าเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ไม่ไม่แยกมิติสิ่งแวดล้อมออกจากมิติสุขภาพนะคะแยกกันไม่ได้ค่ะ มีการบูรณาการรวมถึงการทำลายกำแพงระหว่างหน่วยงานรัฐการกระจายอำนาจไปยังท้องถิ่นและประชาชนให้ประชาชนมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงด้วยไม่ใช่แค่บทลงโทษทางอาญาแต่ว่าต้องมีนวัตกรรมทางเศรษฐศาสตร์ด้วยนวัตกรรมทางเศรษฐศาสตร์ก็คือภาษีอากาศสะอาดหรือค่าธรรมเนียมในการจัดการมลพิษนะคะเพื่อจูงใจให้บรรดาภาคธุรกิจปรับเปลี่ยนพฤติกรรมพร้อมกับจัดตั้งกองทุนอากาศสะอาดเพื่อเยียวยาและสนับสนุนการแก้ไขปัญหาด้วยค่ะ
ต้องการจะบอกว่าอะไรที่ทำได้เลยก็ทำเลยไม่ต้องรอให้มัน หมดเวลาที่กฎหมายกำหนดยกตัวอย่างเช่นรัฐบาลใหม่เข้ามาปุ๊บก็หยิบเอากฎหมายที่ค้างอยู่มาเสนอต่อสภาให้พิจารณาต่อเลยสภาเองก็ควรจะพรักพร้อมกันไม่ต้องมานั่งเถียงทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นเด็กๆให้อาจารย์ต้องนั่งมองเชงเออว่าเมื่อไหร่จะทะเลาะกันเสร็จตอนนั้นน่ะแบบนั้นน่ะไม่เอาแล้วนะขอให้แบบว่ามีความสันติภาพในหมู่มวลนักการเมืองพรรคทั้งหลายที่เป็นสสด้วยกันเนี่ยอยากให้แบบว่าเห็นประเด็นสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นประเด็นที่อยู่เหนือความขัดแย้งทางการเมืองได้ไหมอยู่เหนือผลประโยชน์กลุ่มผลประโยชน์ทางการเมืองได้ไหมขอนะคะเพราะว่าสิ่งแวดล้อมมันเพื่อสุขภาพด้วยไง อย่างไรก็ตามเนี่ยอย่างน้อยเราในฐานะกรรมาธิการผู้เสนอร่างฉบับประชาชนจะต้องได้ที่นั่งในกรรมาธิการสวใช่ไหม เราจะ เราจะตั้งข้อสงวนทุกอันค่ะเพราะเราแพ้โหวตแน่ๆแล้วพอตั้งข้อสงวนทุกอันเนี่ยแล้วส่งกลับมาที่สสใช่ไหม แล้วสสก็จะต้องทำไมคะ discuss กันในร่างแล้วถ้าเห็นไม่ตรงกันกับร่างของสวที่แก้มาก็ต้องตั้งกรรมาธิการร่วมตอนนั้นบทบาทของสสก็จะฟื้นคืนชีพกลับมาอีก เพราะฉะนั้นไม่ต้องรอเผาร้อยวันเอาแบบ เร็วที่สุดนะคะเท่าที่สถานการณ์การเมืองจะเอื้อว่าในที่สุดขอให้คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมที่อยู่เหนือ ประโยชน์ทางการเมืองหรือการเกี่ยงงอนอะไรกันไปมาแบบนั้นได้ไหม
แต่จริงๆแล้วหลายประเด็นเลยนะคะที่ภาคประชาชนก็ไม่อยากจะให้ผูกโยงอยู่กับการเมืองแต่ว่าให้แก้ปัญหาให้กับประชาชนให้ได้มากที่สุดนะคะคุณผู้ชมอย่างที่อาจารย์บอกไปเลยนะคะนี่เป็นสิ่งสำคัญเรียกว่าเป็นนวัตกรรมทางเศรษฐศาสตร์ได้เลย ซึ่งสิ่งที่อาจารย์คนึงนิตพูดไปนะคะอาจารย์ก็ ระบุว่าเรื่องของความเป็นธรรมในสิ่งแวดล้อมเนี่ยทุกปีประเทศไทยก็เผชิญกับสถานการณ์โดยรวมเรื่องนี้และค่าฝุ่นเนี่ยก็สูงเป็นประจำนะคะดังนั้นสิ่งสำคัญนะคะก็คือจะทำอย่างไรให้เรื่องของกฎหมายอากาศสะอาดนั้น ยังคงเดินหน้าต่อได้แม้จะมีรัฐบาลใหม่เข้ามาก็ตามค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าเราเจาะเฉพาะนโยบายของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เพียงอย่างเดียวต้องใช้คำว่าไม่ใช่ทุกพรรคการเมืองนะคะที่จะเน้นย้ำและแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างชัดเจนวันนี้เราเลยลองรวบรวมเฉพาะนโยบายแก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มาดูกันหน่อยค่ะว่าแต่ละพรรคพูดไว้ยังไงบ้างนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมของพรรคเพื่อไทยกันก่อนเลยนะคะก็มีการระบุถึงแผนการรับมือโลกร้อนด้วยมีการผลักดันพรบเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแผนการปรับตัวเรื่องของภัยพิบัติการสร้างระบบเศรษฐกิจคาร์บอนอย่างเป็นธรรมผ่านกลไกภาษีคาร์บอนมีเรื่องของระบบซื้อขายสิทธิ์การปล่อยก๊าซและคาร์บอนเครดิตมีการผลักดันพรบอากาศสะอาดรวมถึงมีนโยบายปลดล็อกพลังงานอากาศสะอาดด้วยอ่ะอันนี้เป็นของพรรค เพื่อไทยนะคะคราวนี้ลองมาดูของพรรคประชาชนกันบ้างค่ะพรรคประชาชนได้พูดถึงการรับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศต้องให้ไทยเป็น Net Zero ภายในปี สองพันห้าสิบ ลดการอุดหนุนเชื้อเพลิงฟอสซิลและส่งเสริม Blue Carbon Economy รวมถึงผลักดันพรบพื้นที่ชุ่มน้ำอัปเกรดท่าเรือระนองสงขลาเชื่อมรถไฟชุมพรระนองยกระดับท่าเรือใต้และโลจิสติกสินค้าทั้งภูมิภาคนะคะ ต่อไปค่ะเป็นของพรรคภูมิใจไทยกันบ้างค่ะทางพรรคภูมิใจไทยเองเนี่ยดูเหมือนจะเน้นไปที่รถเมล์ไฟฟ้าที่จะลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้มีนโยบายเรื่องของพลังงานสะอาดฟรีโซลาร์เซลล์หลังคาบ้านลดค่าไฟฟ้าหลังคาเรือนละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทและมีโครงการท่าเรือน้ำลึกแลนบริดจ์อ่าวไทยอันดามันด้วยนะคะ ส่วนพรรคประชาธิปัตย์ค่ะเน้นไปที่ค่าไฟ สามจุดสาม บาท ห้าสิบ สตางค์ลดค่าไฟผลักดันให้ไทยเป็นศูนย์กลางพลังงานอากาศสะอาดอาเซียนและพูดถึงการแก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่เหมือนกันนะคะโดยจะผลักดันพรบอากาศสะอาดพรบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของพรรคไทยสร้างไทยค่ะ มีการพูดถึงการผลักดันพรบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การแก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า การจัดการแก้ไขฝุ่นในทุกมิติ รวมถึงการสนับสนุนพลังงานสะอาดโซลาร์รูฟท็อปฟรีด้วย นี่คือภาพรวมนะคะที่เราลองประมวลมาให้เห็นกันว่าแต่ละพรรคนั้นมีนโยบายอะไรมีพูดถึงเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และบางพรรคก็พูดถึงการผลักดันพรบสะอาดด้วยเช่นเดียวกันค่ะ